ด้านของคหบดีในพื้นที่ของเมืองพัทยาค่ะได้เลี้ยงต้อนรับนายอำเภอบางละมุงคนใหม่เนื่องในโอกาสที่ได้เดินทางนะคะมาทำงานที่อำเภอบางละมุงเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาภายในโรงแรมสบายหลอดซอย 2 นายชาวจิระมงคลข้าบดีเมืองพัทยานะคะได้นำนักการเมืองท้องถิ่นอาทินายสันศักดิ์งามพิเชษอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนาย Chanyut เฮงตระกูลอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรีนายปรเมศงามพิเชษอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรีนายมายชยนิตนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองหนองปรือพันตำรวจเอกสมนึกจันเกตผู้กำกับการสภ.บางละมุงพันตำรวจเอกนันทวุฒิสุวรรณละอองผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยาเข้าร่วมงานเลี้ยงให้การต้อนรับนายชวลิตแสงอุทัยนายอำเภอบางละมุงที่ได้เดินทางมารับตำแหน่งนายอำเภอบางละมุงคนใหม่เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะบรรยากาศในวันนี้นะคะพบว่ามีบรรดานักธุรกิจในพื้นที่เดินทางเข้าร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์พร้อมร่วมรับประทานอาหารกันอย่างเป็นกันเองพร้อมร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันอย่างต่อเนื่องสำหรับนายชวลิตแสงอุทัยในอำเภอบางละมุงก่อนหน้าที่จะเดินทางมารับตำแหน่งที่อำเภอบางละมุงนะคะเคยดำรงตำแหน่งปลัดอาวุโสอำเภอบางละมุงมาก่อนค่ะก่อนที่จะเดินทางไปรับตำแหน่งนายอำเภอที่อำเภอเกาะจันทร์แล้วย้ายมาดำรงตำแหน่งนายอำเภอที่อำเภอบางละมุงในปัจจุบันค่ะ
ค่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับท่านนายอำเภอ